สวัสดีค่ะ ช่อง Neaw yu neaw kin มื้อนี้สิพาเฮ็ดน้ำพริกปลาทูนะคะ ไปดูขั้นตอนกันเลยค่ะ ค่ะ ขั้นแรกก็ใส่หอมแดงนะคะ พริก กระเทียมนะคะ ลงไปคั่วนะคะ คั่วนี่ก็จะใส่หม้อเฉพาะสำหรับคั่วอย่างเดียวเลยค่ะ หม้อตัวนี้มันรั่วนะคะ สามารถใส่ได้นะคะ คั่วจนบักพริก หอม แล้วก็กระเทียมสุกนะคะ คั่วไปเรื่อยๆ นะคะ จนมันสุก ตอนนี้ก็ใกล้สิสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เฮาก็วางหม้อนะคะ ต่อไปเฮาสิมาทอดปลาทูค่ะ ในการทอดปลาทูนี่ก็ต้องใส่น้ำมันพืชนะคะ น้ำมันพืชหรือน้ำมันหมูก็ได้คันมีเนาะ ให้น้ำมันร้อนจักหน่อยก็ปล่อยนะคะ ใส่ปลาทูลงไปนะคะ ใส่ปลาทูลงไป ปลาทูก็สิกลับแค่เทื่อเดียวนะคะ แล้วเราก็เอาขึ้นเลยนะคะ ก็ต้องดูว่าข้างใน สังเกตเบิ่งว่ามันมีสีเหลืองน่ากินบ่นะคะ เราก็มองเห็นชัดเจนอยู่ค่ะ มันเป็นสีเหลืองแบบนี้แล้วก็พลิกเลยค่ะ สีสันน่ากินแฮงค่ะ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วสำหรับปลาทูเฮา เฮาก็สิมาตำนะคะ พริก หอมแดง กระเทียมที่เฮาคั่วไว้นะคะ เฮาก็สิมาตำ ตำให้แหลกเลยนะคะ ก็ระวังแหน่ บักพริกมันสิเข้าตานะคะ เสียงตำนี่สะใจแฮงค่ะ จากนั้นก็แกะเนื้อปลาทูนะคะ เอาปลาทูใส่นะคะ ปลาทูเฮาตำแค่ตัวเดียวก็พอกินแล้วนะคะ ครอบครัวเฮาเล็กๆ นะคะ เอาก้างออกให้เบิดเลยนะคะ จากนั้นก็ตำให้เนื้อปลานะคะ เข้ากันกับพริกที่เฮาตำไว้นะคะ น้ำพริกปลาทูนี่เป็นน้ำพริกพื้นบ้านเนาะ ของแทบที่ว่าจะบอกว่าทุกภาคเลยก็ว่าได้นะคะ บ่แม่นแค่หม่องที่เพิ่นมีปลาทูเนาะ อย่างอีสานเฮานี่ก็ถือว่าน้ำพริกปลาทูเป็นอาหารประจำบ้านนะคะ ส่วนผสมกะมีหยังบ่หลายนะคะ ก็คือมีน้ำปลาแดกนะคะ น้ำปลาแดกสุกใส่ลงไป ตามด้วยผงชูรสนิดนึงนะคะ แล้วก็มะนาวบีบลงไปนะคะ ใส่มะนาวบีบลงไป เฮาก็สิลองตำเบิ่งก่อน แล้วก็ซิมเบิ่งก่อน คันมันบ่ทันเค็ม เฮาก็ใส่น้ำปลาอีกเที่ยวหนึ่งนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปอีกนะคะ จักช้อนหนึ่งนะคะ เพื่อเพิ่มความแซ่บ แล้วก็ความหอมของน้ำปลานะคะ แล้วก็เฮ็ดให้มันนัวขึ้นเนาะ ให้มันเค็มขึ้นนิดนึงนะคะ เสร็จ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เฮาก็ตักใส่ถ้วย ตักใส่ถ้วยเพื่อที่เฮาสิไปกินกับผักต่างๆ นานานะคะ ถ้าเห็นก้างเห็นหยังก็หยิบออก ป่นปลาทูเสร็จเรียบร้อยค่ะ มื้อนี้ช่อง Neaw yu neaw kin ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ